สวัสดีครับ พบกับช่องอาจารย์เพชรหมอผีคือเก่าพี่น้องมา ชมบรรยากาศเช้าๆนะครับตะวันกำลังจะโผล่ครับพูน นู่นครับผม นี่เมฆกำลังจะมาครับดำมืดตื้อมาแล้วนะครับผม นะ ทั้งฝนทั้งลมเลยนี่เมฆกำลังจะมาฝนกำลังจะตกนะครับพายุเข้านะครับผมนี่ มาชมบรรยากาศเช้าๆกับ อาจารย์เพชรหมอผีคือเก่าพี่น้องมา นี่ ตะวันฝั่งนู้นก็กำลังจะโผล่นะครับเมฆก็ขึ้นมาแล้วครับนู่น เมฆดำตะลึงตึงมาแล้วนะครับชมบรรยากาศเช้าๆกับหมอผีคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ เมฆดำปี นะครับ ก็ นะครับพูดเรื่องไอ้ ก็ให้กำลังใจพี่น้อง ชาวจังหวัดเชียงรายนะครับผมเช่นอำเภอแม่สายนะครับก็ให้พี่น้อง ชาวจังหวัดเชียงรายสู้ๆนะครับ น้ำท่วมนะครับผมก็ภูเก็ตก็เหมือนกันนะครับภูเก็ตก็ท่วมเหมือนกันครับขอให้พี่น้อง ทั้งสองจังหวัดนี้สู้ๆนะครับผม มันยังไงอ่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับภัยธรรมชาตินะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับพี่น้องนะต้องเข้าใจด้วยนะครับภัยธรรมชาตินะครับผมนะ นี่ถ้าจังหวัดไหนก็ท่วม นะครับผมภัยธรรมชาติมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมนะ มันเป็นภัยธรรมชาติก็ขอให้พี่น้อง ชาวภูเก็ตและเชียงรายสู้ๆนะครับผมสงสารพี่น้องชาวดอยนะครับผมก็ ขอให้กำลังใจพี่น้องขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับผม ทำยังไงภัยธรรมชาติเราหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับผม นะ ภัยธรรมชาติเราหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับผม นะ ก็ขอให้พี่น้องชาวดอยหรือพี่น้องอำเภอแม่สายสู้ๆนะครับผมอาจารย์เพชรก็มีคำอวยพรให้พี่น้องสู้ๆนะครับผม อย่าถอยนะครับผมสู้ๆนะครับผมก็ ไอ ทางรัฐก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับ สงสารในพี่น้องชาวดอยครับลงมา ซื้อของไม่ได้ครับ อาจารย์เพชรดูข่าวก็มีดินถล่มดินสไลด์มาปิดทางนะครับผมก็ให้พี่น้อง ชาวเชียงรายสู้ๆทุกคนนะครับผมนะ ก็ธรรมดานะภัยธรรมชาติหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมนะ นี่นะครับผม มาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับดวงอาทิตย์กำลังขึ้นฝนกำลังจะมานะครับผม ไอ พายุอะไรนะ ยารีบอกรู้ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับนี่ ของ พายุก็เริ่มเข้าแล้วนะครับภูเก็ตก็ท่วมแล้วพี่น้องนะก็ขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับผมนะสู้อย่าถอยนะครับผม ภัยธรรมชาติก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมนะ ก็นี่ก็นาราธิวาสนี่ก็พายุก็เข้าแล้วนะครับ2 วันแล้วนะครับผมนะฝนตก แต่ตกหยุด นะครับผมนะตกไม่นาน นะครับผม ตกวันหนึ่งหยุด2 วันแบบนี้ครับผมนะพายุก็เริ่มเข้าแล้วนะ วันนี้น่าจะตกอีกนะครับผมนะไม่รู้จะช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับผมนะตกอีก นะเจ้าอ้วนครับเจ้าอ้วน อ้วนเอ้ย หาได้อ้วน นะครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่ ดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่แล้วนะครับ เมฆฝนก็ลอย ลุ่งมาแล้ว ลอยแล้วลุ่งมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะ ชมบรรยากาศเช้าๆนะครับผม ชมบรรยากาศเช้าๆผม ชาวบ้านก็สัญจรไปเรื่อยนะครับผม พี่น้อง ก็สัญจรมาเรื่อย สวัสดีพี่ ทำงานเหรอ ครับผม ชมบรรยากาศนะครับผมดู เมฆก็ลอยได้ลิ่งมาแล้วนะครับผม นะ ก็วันนี้ก็มีอะไรมากครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเช้าๆสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผม เงาะแดงจึงคืนบนยอดนะครับผม นี่ดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่นะครับผมนี่ดวงอาทิตย์แสงสว่างมาแล้วนะครับเมฆกำลังจะขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็มีอะไรมากนะครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเช้าๆผมนะ ก็ขอให้พี่น้องชาวเชียงรายสู้ๆทุกคนนะครับผมแล้วพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับผมก็จัดเพชรก็มีอะไรมากก็มีคำอวยพรครับขอให้พี่น้องสู้ๆสุขุสุขคนเลยครับ ไม่ว่าแต่ ชาวบ้านอยู่บนดอยนะครับผมดินอาจารย์เพชรดูข่าวดิน ถล่มดินสไลด์มาก็น่าสงสารนะครับผมนะ อาจารย์เพชรก็ไม่ได้นี่ก็ขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับลมกำลังจะมาแล้วพี่น้องนู่น นะครับลมโวยๆมาแล้วครับผมนี่ นะครับ ขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับผม นะครับภัยธรรมชาติมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับผมนะ เมื่อแล้วน้ำทั้งเหนือทั้งใต้ นะครับตอนนี้น้ำเหนือนะครับไหลจนถึงสุโขทัยแล้วพี่น้องนะ ไม่รู้จะเข้ากรุงเทพตอนไหนแล้ว ก็ให้พี่น้องทุกคนนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับผมนะระมัดระวังด้วยนะครับภัยธรรมชาตินะครับผมนะ ขอให้พี่น้อง ทุกจังหวัดนะครับทุกจังหวัดสู้ๆนะครับผมนะ ใครที่ประสบ อุทกภัยนะครับผมขอให้พี่น้องสู้ๆสุโขสุคนเด้อครับผม อาจารย์เพชรก็ให้กำลังใจสุโขสุคนเด้อครับผม วันนี้ก็มีอะไรมากครับ พามาชมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศเช้าๆนะครับผม เมฆก็กำลังจะขึ้นมาแล้วนะฝนกำลังจะตกแล้วครับผมไอ้อ้วนก็เดินเล่นแต่เช้าเลยครับผม นะ ไอ้ลงก็อยู่ข้างในนะครับผมไอ้ลงก็นอนที่นี่เลยครับผม ลูกสาวอาจารย์เพชรเองนะครับ ไอ้ลง ลงเอ้ยนะครับผม ลงนี่ครับ เจ้าหลงนี่มาลงมา ทำหน้าจุ้งเจ้าหลง นี่มามาลูกมา นี่ครับ นอนอยู่นี่ครับผมที่นอนเขานะครับ ก็เอาผ้ามาให้นอนนะครับ หนาวเมื่อคืนก็นอนนี่ครับฝนก็ตกนะเมื่อคืน นะผมมาจากการ คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเช้าๆแล้วก็มาพูดเรื่องน้ำท่วม ของพี่น้อง ชาวเชียงรายนะครับและภูเก็ตนะครับ ผมนะก็ขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับ ผม โอเคครับคลิปนี้ก็มีอะไรมากก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ ผม ฝนจะตกนะครับ ผม ก็ขอให้พี่น้อง ที่ตกอุทกภัยนะครับ สู้ๆนะครับ ผมนะ ทำยังไงได้ภัยธรรมชาตินะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์เพชรนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ชมคลิปใหม่ๆก็ให้พี่น้อง สุขสุขคนสู้ๆนะครับผมนะ คนที่ประสบอุทกภัยนะครับน้ำท่วม พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายและภูเก็ตนะครับ โดยอำเภอแม่สายนะครับ ผมขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สู่สุขคนพี่น้อง อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาทุกประการนะครับ ใครที่ดู คลิปอาจารย์เพชรจนจบขอให้พี่น้อง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ สู้ๆสุขคนทุกคนเลยครับ สวัสดีครับ ไอ้อ้วน อ้วนไอ้อ้วน อ้วนนี่มาอ้วนมา อ้วนเอ้ย